ค่ะมาถึงร้านเวชพงศ์โอสถนะคะซึ่งเป็นร้านที่อยู่คู่กับเยาวราชมาถึง100 กว่าปีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณอภิญญาเวชพงษาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอาค่ะจากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโสมเนี่ยนะคะซึ่ง
ค่ะ
ถ้าพูดว่าโสมแล้วรากไม้แล้วเนี่ยหลากหลายชนิดมากเลย
ค่ะ
คุณพิญญาบอกว่ามีทั้งโสมขาวโสมแดง
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเห็นเป็นสีเข้มๆจะเรียกว่าโสมอะไรดีคะ
รวมแล้วเราจะเรียกเป็นโสมเกาหลี เพราะจะมีลักษณะเป็นสีแดง
อืม ค่ะ
ความที่เป็นสีแดงตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าพอ ขุดจากดินปั๊บก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้จากโสมขาวนี่นะคะ ไปปรุงแต่งด้วยตัวยาเพิ่มเติมพิเศษ
โอ้โห
ไปเมิร์จไปแช่ไปหมัก
ค่ะ
แล้วก็นึ่งให้โสมขาวเนี่ย ดูดซึมตัวยาพิเศษที่เขาเสริมเติมให้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งแท่งจนเป็นสีแดง
อ๋อแสดงว่าเราเหมือนกับว่าเราตัดจากต้นออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมา
ค่อยมา
หมักอะไรก็ตาม
หมักกับตัวยาพิเศษซึ่งเขาจะปรุงเป็นตำรับของเขาของเกาหลี
ค่ะ โอ้แสดงว่าตอนตัดมาเนี่ยไม่ใช่สีนี้สีขาว
สีขาวฮะเป็นโสมขาว
หมักจนกลายเป็นสีแบบนี้อ๋อ
สี ค่ะแล้วไปนึ่งให้สุกให้เนื้อเนี่ยเป็นแท่งเดียวกันเป็นสีเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะยิ่งเข้มจะยิ่งแพงจะยิ่งดี
อ๋อแสดงมันเหมือนตัวยาเยอะ
ฉะนั้น ใช่ตัวยา
อืม
ได้ดูดซึมเข้าไปเยอะ
ค่ะแล้วประโยชน์เนี่ยแตกต่างจากโสมขาวที่เราพูดคุยไหมอย่างโสมคนอะไรเงี้ยค่ะประโยชน์ต่างกัน
ค่ะ แตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าความที่เขามี เพิ่มเติมตัวยาพิเศษเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
จะให้พลังไปอีกแนวหนึ่งสำหรับบำรุงเลือดทำให้เด็กที่อยู่ในเจริญวัยเนี่ยเติบโตเร็ว
ค่ะ
แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเด็ก
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าอย่างสตรีที่หลังคลอดหรือผ่าตัดผู้สูญเสียเลือดมากเนี่ย
อืม อาจจะเสียเลือดเยอะ
จะเอาตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่จะสร้างเฮโมโกลบินแล้วก็เป็นตัวที่จะสร้างพลังหรือเพิ่มเติมตัวเลือดให้กับบุคคลผู้ป่วยผู้นั้น
อ๋อ อาจจะเป็นคนเลือดจางอะไรอย่างนี้ทานได้ไหมคะก็ทานได้เหมือนกัน 10 ปี
ใช่ใช่ใช่ได้ดีค่ะยิ่งเวลานานเนี่ยแล้วก็หัวใหญ่เนี่ยจะแพงมาก แล้วราคามันจะทวีคูณขึ้นตามปีที่เก็บรักษา
อืม ยิ่งนานยิ่งแพง
เพราะ ยิ่งแพงยิ่งแพงเพราะว่าไอ้ความแพงตรงนี้คือประโยชน์ของมันเนี่ยพอทานแล้วมันจะไม่ร้อนจัด มันจะค่อยๆให้พลังให้กับผู้ทานผู้นั้น
คำว่าร้อนจัดนี่คือหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าพลังจะเยอะไป
แรง แรงใช่ตัวยามัน
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าพลังเยอะไปแล้วจะดี
ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สมดุลมันเกินดุลของที่ร่างกายควรจะรับตรงนั้น
อืมค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานให้เรารู้สึกว่ากำลังดี
พอสมควรฮ่าแต่ว่าเขาถึงใฝ่หาแต่โสมเกาหลีที่ยิ่งอายุมากจะยิ่งแพงเพราะว่า
ยิ่งแก่
จะทานได้ดีกว่าที่จะของใหม่เลยเพราะว่ามันร้อนเกิน
ๆจะร้อนเกินไปอ๋อ
โดยเฉพาะบ้านเราเป็นประเทศร้อนอย่างเงี้ย
ยิ่งร้อนอยู่แล้วไปทานของร้อนเข้าไปอีกอืม
ใช่ใช่ค่ะ และปริมาณการใช้ก็ไม่ต้องมากด้วยที่เราจะให้บริโภคก็จะเป็น รูปแว่นๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนื้อจะเป็นสีแดงอย่างนี้ทั้งแท่งเลย
ค่ะ คือเข้าไปข้างในเลย
ใช่ใช่แล้วก็ครั้งหนึ่งก็แค่2 หรือ 3 แว่นเท่านั้นเองไม่ต้องมากเลยค่ะ
ที่เราจะนำไปตุ๋น
ใช่ตุ๋นกับไก่เป็นซุปไก่แล้วเป็นซุปปลาก็แล้วแต่หรือจะซุปเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้
ซุปโสมอย่างเดียวก็ได้
ได้
ใช้เวลาตุ๋นนานไหมคะ
ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อ๋อ แล้วก็จิบน้ำเอา
ค่ะจิบน้ำเอาหรือทานเป็นรูปของซุปอาหารก็ได้
อ๋อลักษณะวิธีการ เหรอคะ
ค่ะแล้วเด็กที่ทานเนี่ยก็จะสูง
เจริญเติบโตเร็ว
แข็งแรงใช่แล้วไม่มันจะค่อนข้างจะ ปลอดภัยจากโรคภูมิแพ้
เรียกได้ว่าโสมเนี่ยเราทานได้ประจำไม่จำเป็นว่าจะต้องรอป่วยแล้วถึงจะทาน
ไม่จำเป็นเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว สร้างภูมิให้เราและทำให้เราแข็งแรงและไม่เป็นคนขี้โรค
ค่ะ
เวลาเขาเป็นหวัดเราไม่เป็น
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะคือ
อากาศเปลี่ยนเรายังแข็งแรงอยู่
ใช่ใช่ไม่ไปตามอากาศหรือว่าไปตาม สภาวะของคนทั่วๆไปเราจะมีความต้านทานโรคได้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างคนที่เขาต้องทำงาน ใช้กำลังพลังมากก็จะใช้ตัวนี้มากอย่างพวกนักกีฬาเหมาะที่จะบำรุงด้วยโสมเกาหลี
อ๋อ ก็จะทานตัวนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่พลอยเนี่ยพาบุกมาถึงร้านนี้นะคะ ดีใจมากเลยที่อยู่คู่กันมาถึง100 ปี แล้วก็อยากให้อยู่กันไปนานๆนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็จะได้มาปรึกษากันได้
ยินดีค่ะ ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอภิญญามากนะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ที่มาให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ